นี่ต้อง routine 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 4 3 2 1โอเค 5 หน้าซีดปากซีดกันหมดแล้ว
อีก2 ปีกูว่ากูทำไม่ได้ รายการท่องเที่ยว
ก็ไปที่ที่มีกระเช้าอ่ะ
ผมฝากติดตามรายการด้วยนะ ว่า หมดแก๊ปนี้ของชีวิตไป ผมก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ดูพี่บอยข้างหลัง
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
ไม่ใช่800แบบทางเรียบ นี่800แบบ
ทางตรง
เหนือน้ำทะเลอ่ะ
ไม่กล้าเดินไปตอนนี้เดี๋ยวชนตดอีก อยากเห็นตัวว่ะ เพื่อนๆนี้เสียงตัวอะไร เหรอ ชื่อพี่มาจากอันนี้ไหม ชื่อพี่มาจากที่ทุบๆเหรอ จักรปั้นจัน
ใช่ทั้งทุบทั้งปั่น
เฮ้ยมันร้องโต้กันว่ะ มาจากนี้ ถึงแล้ว
คือออก
มีกำลังใจปะล่ะ
ไปหลอกเขาเฮีย แต่ใกล้แล้วล่ะ
มันเหมือนกับเทรนเนอร์ฟิตเนสแหละอีกสองที่อีกสองที่ ว้าว หมดที่800
เราขึ้นมาที่เนี่ยอย่าไปคาดหวังเรื่องของที่มันอยู่ข้างบนเลย เพราะว่าสิ่งที่ได้มันอยู่ระหว่างทางแล้ว
พูดเองนะ
คือคำคมครับเป็นเทเลทับบี้ ตรงนี้เลยตรงนี้สวยหน้าพี่ปั้นจันตรงนี้ แล้วนี้คำคมไล่อย่างนี้เลยนะ
พี่บอย ผมบอกกล้องมาแล้ว ว่าช่วยดูรายการเราหน่อย เพราะอีก2 ปีเราก็ทำอะไรอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
เที่ยวแบบแก่ๆไงชื่อรายการ
ผมให้ที่นี่เป็นอันดับ2รองจากโกอิดกอะ คือโกอิดกไม่เหนื่อยเท่านี้แต่โกอิดกนาน แต่ที่เนี่ยเหนื่อยสุด
เนอะ
ที่นี่เหนื่อยสุด
เพราะมันชัน
ที่นี่เหนื่อยสุด
โอ้โห
โอ้โห คือต้องบอกเลยนะตั้งแต่ทำรายการมา การขึ้นเขาเทวดานี่เป็นการขึ้นเขาที่เหนื่อยที่สุดแล้ว เพราะว่าด้วยความชันด้วยนะ มันชัน 45 องศา แล้วก็แบบ คือมันไม่มีช่วงเรียบทางราบให้พักเลยอะถ้าจะพักคือต้องนั่ง แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ยอดเขาเทวดาแล้วโอ้โหแต่ว่า
เออ
เป็นตั้งแต่ทำรายการมานี่ก็ถือว่าเป็น
ผมให้ที่นี่เหนื่อยสุดนะ
ที่เหนื่อยสุดหมายถึงว่าอย่างน้ำตกโกอีดกนี่นาน
อืม
ใช่ไหม6
1,000 เมตรกับอีก125 เมตรอ่ะพี่บอย
แต่ว่ามันเหนื่อยจริง
มันเหนื่อยว่ะ
ไอ้ที่เขาบอกว่า800 เมตรเนี่ยมันไม่ใช่ระยะทางแบบทางราบนะมันคือแบบนี่ แล้วเมื่อกี้เพิ่งเห็นป้ายมันชัน45องศาไง
อ๋อเหรอมันเขียนไว้ด้วยฮะ
เหนื่อยเป็นที่ที่เหนื่อยที่สุด เท่าที่ไปมาเลย
โกกอีดกคือจังหวัดอะไรนะพี่ อ่
สระบุรี
สระบุรี
า
อันนั้นน่ะไปกลับ6 ชั่วโมงแต่ว่ายังไม่เหนื่อยเท่าวันนี้
จริง
อันนี้มันชันน่ะมันเหนื่อย
เออเออ
อันนั้นจะได้ความนาน
แต่ว่าโอเคขึ้นมาแล้วก็ถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่านะเพราะว่าวิวก็สวยมากถ้าเกิดว่า มาตอนตีเช้าอ่ะ7 โมงนะ
เช้า แม่งผมว่า perfect
ต้องสุดยอดต้องแบบทะเลหมอก
แต่คือตอนเช้าอ่ะนอกจากคุณจะนั่งรถมาแล้วอ่ะ คุณยังต้องแบบรีบเดินขึ้นมาให้ทันแสงแรกนะ
ต้องออก
ก็ถ้าเกิด
ออกเช้าหน่อย
อยากเจอคนที่แบบไม่ปกติให้มารอที่ตีนเขาตรงนี้ตอนเช้าจะเจอคนที่แบบเฮ้ยแล้วเดินถามเขาเลยบอกว่าคิดยังไงถึงมาตอนอย่างงี้คิดยังไงนี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันเห็นทั้ง3จังหวัด
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณมองทางนี้เห็นอะไรครับ
เออเออ อุทัย
อุทัยไปทางนู้น
กาญจนบุรี
การแต่อันนี้เราก็ได้สู้กับตัวเองด้วย
เออ
ชนะใจตัวเองถือว่าได้มาพิชิตแหละ
เอาจริงๆใครอยากจะไปบอกว่ามี plan จะไปเดิน hiking ต่างประเทศอ่ะ
มา
ลองมาที่นี่ก่อน
มาซ้อมก่อนมาซ้อม
มาซ้อมก่อนอ่านที่นี่ถือว่าเป็นที่ซ้อมได้ไม่ไกลกรุงเทพ
มาซ้อมมาซ้อม
มึงมาชนะที่นี่ให้ได้ก่อน
คือเมื่อกี้จีโน่อ่ะอัดกล้อง GoPro อ่ะเราใช้เวลาไปทั้งหมด
40นาที
40 นาทีก็ดีกว่า standard ที่ท่านนายกบอกประมาณ20 นาทีเพราะคนทั่วไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอบๆนะเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเจดีย์มีพระพุทธรูปเดี๋ยวจะให้น้องจีโน่อ่ะพาทุกคนอ่ะไปเดินชมวิว
อ่า มาโยนได้แล้วเขาพระเป็นพระปางวันเสาร์ใครเกิดวันเสาร์
ก็ใช่ไง
เอามาเลย ผมให้โปรดิวเซอร์โจหน่อย
โอ
โอ้
รับภาพหน่อยโปรดิวเซอร์โจ
้
เฮ้ยวันนี้โจมาก่อนมีนว่ะ โจมีนอยู่ไหนเออโจ เย้ โกกอีดกกับยอดเขาเทวดาไหนเหนือกัน
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด